อ่าวีลคัมม์ทูจอห์นนี่ฟาร์มสเตย์จอห์นนี่ฟาร์มสเตย์ทัวร์ลีสมองนี้มันเป็นมองท่องเที่ยวโอ้ฮัลโหลอ่าฮาวอายุเวอร์ยูเวอร์ยูคัมฟาร์มแคนาด้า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 แคนา eh, uh, menjadi gilal, sanggih mana? Sport, sport. You sport, may? No, I'm not a footballer, I'm a teacher. Ben oh, menjadi oh, yes. teacher? Oh, yes. Where what you teacher? Alai. Like? What do I teach? I teach English. English, bahasa oh, oh, yes. English. Oh. <laughs> where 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 are you? Where do you live in Thailand? I live in Ubon Ratchathani. Ubon uh, Ratchathani. Yes. What do you work? โอ้ไ m ้เจ้าสิฉเป็นครูครับครูโอ้ใช่ส What's s สุขุครื่อร l ย e ว่า t ทสยาโอ้โหเทบซัมัมคีรูออ้ยินดีได้รู้จักภาษาอนดเซีส์ทูมีส o u ยินดีที่ได้รู้จักเนี่ยไนมียู My name is Johnny oh Johnny Johnny I life I l i e ่องคนบางมวนบางนะ บางมวลฉันชอบสนุกสนานฟันนี่แฮปปี้ไอ้ฟันนี่ไอ้ฟันนี่แฮปปี้โจ๊กมีเค้าไอ้พ olic ์อ๋อ i c e police detective spy detective inspector police Thailand Thailand อู้ยูสูงวะอู้ มึงมึงมาเป็นลามได้ไหมมาอยู่อุบลดานยังว่าอยู่แวอยู่ราอยู่สเตย์อุบลในอุบลก็่มประมาณหปี about five years เป็นคู่ปะเป็นคู่ครับเป็นครูครูสอนภาษาอย่างครูเรียนกนอย่างสอนภาษาอังกฤษ English ระดับชั้นไหนมัธยม มัธยมโอ้มัธยมครับเทศบาล3สามัคีอสามเมื่อคีอุบลโอ้โอยินดีได้เออ Nice to meet you อีกรอบ Nice to meet youNice to meet youWelcome to Johnny Farm Stay โอเคา Johnny Farm Stay โอเคทัวร์ลีอมองนี้มันเป็นมองท่องเที่ยวมือเบาดิ ที่นี่มันที่ท่องเที่ยว display for t o u r i s t ล็อกขอพี่เผือกอ international can come to เป็น landmark landmark of อุบลราชธานี beautiful beautiful coffee restaurant view จาของเป็นเจ้าของ owner Yes yes, yes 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 I owner owner uh, Welcome ยินดีต้อนรับวางไหนนะ Welcome <right? S 1> Welcome Welcome, uh, welcome. Yeah เป็น My friend Yeah i t s my friend i t s my friend <S <Yeah>. <S I <Okay. S 1> ขอเป็นมูนั่มไหนบอว่าดาราบา,างไหนผมว่ามันบอกไทยได้ครับ You can speak Thai <Yes. S 2> บอกไทยเลยวะได้อยูคกับ <c oughs> โอ้ยขัวมมงเอยมึง <c oughs> <c oughs> คือไหรกูคุณเบาฟังอีสานฮู้เรื่องวะนี่รู้เรื่องครับรู <c oughs> ้เรื่องยิงม <c oughs> <c oughs> ึงมนีแมงไปงง่ปูงมปูงมปลาอยู่ใต่ดนโอ้ยินดีต้อนรับ้ะ